Check the mic and make sure it sound right, boy.
สวัสดีครับ คุณผู้ชมรายการ TheClip Car Review ทุกท่านครับ วันนี้ผม Pan Paitoonpong กลับมาที่ Toyota Life Center บางนากิโลเมตรที่ 2 อีกครั้งนะครับ วันนี้รถที่เราจะพามาชมนะครับ เป็นรถ EV รุ่นเดียวที่ขายอย่างเป็นทางการโดย Toyota ประเทศไทยณตอนนี้ก็คือ Toyota bZ4X นะครับผม โดย bZ4X คันที่จอดอยู่นี้นะครับ เป็นรุ่น Minor Change นะครับ สดๆเลยเมื่อเดือนพฤษภาคม 2025 ในตลาดโลกนี้นะครับ ประเทศไทยเนี่ยเคยมีการจำหน่าย bZ4X แล้วแต่เป็นจำนวนน้อยนะครับ เริ่มตั้งแต่ช่วงปลายปี 2022 และโฉมแรกของ bZ4X ที่ขายในไทยนั้น ขายไปแค่ 130 คันเท่านั้นเอง แต่ครั้งนี้ครับพอเป็นรุ่น Minor Change เนี่ยทาง Toyota ประเทศไทยนะครับ ได้มีการไปเจรจากับที่ญี่ปุ่นว่าขอราคาดีๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้การแข่งขันเนี่ยค่อนข้างรุนแรงถึงแม้ว่า Toyota จะไม่ได้ต้องการเป็นที่หนึ่งของ segment รถ EV แต่มันต้องมีความคุ้มค่าในสายตาผู้บริโภคมากขึ้น และการเจรจานั้นก็ประสบผลสำเร็จครับ เพราะว่าในเวอร์ชัน Minor Change นี้ เราได้มา 2 รุ่นย่อย เดิมเราจะมีแต่ตัวขับเคลื่อน 4 ล้อ 218 แรงม้า ตอนนี้นะครับมีเวอร์ชั่นขับเคลื่อน 4 ล้อ 343 แรงม้า แล้วก็เวอร์ชั่นขับเคลื่อนล้อหน้า 224 แรงม้ามาให้เลือก ราคาอย่างเป็นทางการนั้นเขายังไม่ประกาศนะ แต่เขาก็ใบ้มาว่าตัวขับเคลื่อนล้อหน้าเนี่ย1,500,000 XXXXX และตัวขับเคลื่อน4ล้อ1,600,000 XXXX อีกเหมือนกัน โดยตั้งแต่วันที่ 21 สิงหาคมนะครับ ทาง Toyota เนี่ยเขาเปิดให้จองสิทธิ์นะครับ และจะ run การจองสิทธิ์นี้ไปจนกระทั่งวันที่ 19 ตุลาคม หรือจนกว่าจำนวนโควต้า 2,000 สิทธิ์แรกเนี่ยจะหมด ตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นะครับจำนวนสิทธิ์ที่ถูกจองไปนั้นรู้สึกอยู่ประมาณ 1,270 สิทธิ์ไปแล้วนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะหมด แต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมว่าเราจะพามาชมกันหน่อยนะครับ กับเจ้า bZ4X Minor Change สเปคไทยครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง พูดถึงขนาดตัวรถนะครับ bZ4X เนี่ยมีความยาว 4,690 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,860 มิลลิเมตร และความสูง 1,650 มิลลิเมตร ฐานล้อนั้นยาว 2,850 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ความสูงใต้ท้องนั้น จะอยู่ประมาณ 200 มิลลิเมตร ถ้าพูดเป็นตัวเลขอาจจะงง เอาแบบนี้แล้วกัน ความยาวตัวถังกับความกว้างนะ ใกล้เคียงกับ Honda CR-V ตัวปัจจุบันที่ขายอยู่ตอนนี้มากเลย แต่ความสูงเนี่ย bZ4X เนี่ยเขาจะเน้นสปอร์ต เพราะฉะนั้นเขาจะเตี้ยกว่า มีแค่ฐานล้อแหละครับที่ bZ4X เนี่ยจะยาวกว่า CR-V ประมาณครึ่งฟุตนะครับราวๆนี้ ความสูงใต้ท้องนั้นเขาก็จะสูงกว่ารถอย่าง Corolla Cross นะ แต่ว่าก็จะเตี้ยอย่างรถ SUV แท้ๆอย่าง Fortuner อยู่นะครับ และถ้าเกิดสมมุติไปเทียบกับ EV ฝั่งจีนเนี่ย มันจะไม่มีคู่ชกที่ตรงเลย มันตรงในเรื่องของราคา แต่ไม่ได้ตรงในเรื่องของ body เพราะว่าอย่างมอง MG IM6 IM6 เนี่ยยาวประมาณ 4.9 เมตร หรือถ้าเป็น Sea Lion เนี่ยก็ยาวประมาณ 4.8 เมตร หรือว่าใกล้เคียงกัน คือ EV จีนใน range ราคาระดับล้านกว่ากลางเนี่ยจะตัวใหญ่กว่านี้ทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเลือกรถจากความใหญ่อันเนี้ย bZ4X เนี่ยจะเริ่มเสียเปรียบละ เดี๋ยวต่อไปเราไปพูดถึงจุดที่เปลี่ยนสำหรับตัว Minor Change นี้กันนะครับ จุดแรกที่เปลี่ยนชัดเจนสุดสำหรับ Model Year 2025 ก็คือซีกหน้าของรถนั่นเองนะครับ ดูที่กระจังหน้าไฟหน้ากับกันชนหน้านะครับ ตรงนี้จะเป็นดีไซน์ใหม่หมดนะฮะ อย่างตัว 2025 เนี่ยถ้าคุณสังเกต เส้นกลางตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยจริงๆ ถ้าเกิดว่ารถมันติดไฟอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟเรืองแสง ซึ่งรุ่นเดิมเนี่ยจะไม่มีนะฮะ ทรงของกันชนหน้านี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ จุดที่ชัดเจนที่สุดเนี่ยจะมาอยู่ด้านข้างๆ ตรงนี้ นะ ชิ้นนี้นะครับจะไม่เหมือนเดิมเลยนะฮะ เป็นดีไซน์ที่ดูเรียบง่าย แต่ว่าก็ดูทันสมัยขึ้นเช่นกัน ไฟชิ้นบนนี่ก็เปลี่ยนนะครับ จากเดิมเราจะมองเข้าไปแล้วก็เห็นเป็นตาสี่ตาต่อข้างนะฮะ ตอนนี้มันจะมืดไปละ แล้วก็เป็น daytime running light แทนนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงมุมเหมือนเดิม ชิ้นบนนะครับ ส่วนนี้ของเดิมเนี่ย ชิ้นที่โปะเป็นคิ้วบนไฟหน้าเนี่ยกับชิ้นตรงกลางกระจังเนี่ยจะแยกกัน ตอนนี้เนี่ยเชื่อมเป็นชิ้นเดียวกันแล้ว โดยในภาษาของการออกแบบเนี่ยเจ้า bZ4X ตัว Minor Change นี้ก็จะมีความคล้ายคลึงกันกับ Toyota Camry ตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับ ก็คือใช้ธีม Hammerhead หรือธีมฉลามหัวค้อนนั่นเองนะครับ ถ้ามองจากด้านบนๆเนี่ยจะเห็นเลย เนี่ย เส้นด้านข้างเนี่ยมันยักเข้าเหมือนหัวของฉลามหัวค้อนนะครับ ถ้าใครเป็นแฟน Star Wars ก็เหมือนยาน Corellian Corvette นะ ต่อมาครับจุดที่เปลี่ยนก็คือชิ้นซุ้มล้อชิ้นนี้นะฮะ จากเดิมเนี่ยชิ้นนี้เขาจะเป็นเรซินสีดำด้าน ตอนนี้เขาจะเปลี่ยนเป็นวัสดุสีดำเงาละ เนี่ยลองดูใกล้ๆนะครับ เห็นเงานะ เห็นลายนิ้วมือได้เลยนะฮะ จะบอกว่าในการเปลี่ยนแปลงหลายๆจุดของเจ้า bZ4X เนี่ย ดูเหมือนเขาไม่ได้ตั้งใจทำมาเพื่อเปลี่ยนใจคนที่เคยจะเอา EV จีนให้มาเล่นรถ EV ญี่ปุ่นนะ แต่ดูเหมือนทำขึ้นโดยฟังจากคนที่ซื้อ bZ4X ไปจริงๆ แล้วลูกค้าที่ซื้อไปจริงอะบ่นอะไรมาบ้าง แล้วเขาก็พยายามจะปรับปรุงเพิ่มนะครับผม ล้ออลอยก็เปลี่ยนลายใหม่นะครับ แต่ขนาดคงเดิมนะครับ เป็นล้อขอบ 20 นิ้ว ใช้ยาง 235 แก้ม 50 ครับผม มองจากมุมด้านข้างเนี่ยส่วนที่เปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่สุดเนี่ยก็คือล้ออลลอยนั่นเองแล้วก็ซุ้มล้อนะครับนอกนั้นส่วนอื่นมองจากด้านข้างจะไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะครับซึ่งผมก็ว่าไม่ต้องเปลี่ยนหรอกสัดส่วนของรถเนี่ยตรงนี้ผมว่ามันก็ดูสวยดีอยู่แล้วนะครับหลายๆคนเนี่ยจะชอบรูปทรงภายนอกของ bZ4X ที่มันแตกต่างจาก EV จีนทั่วไปนะครับ แต่ส่วนมากเขาก็จะชอบภายนอกแล้วเขาไม่ชอบภายในกันนะฮะ ส่วนด้านท้ายนั้นทาง Toyota แจ้งว่าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับไฟท้าย LED เหมือนเดิมนะฮะ กันชนท้ายเหมือนเดิม แล้วก็รวมถึงสปอยเลอร์ที่ไม่ได้เป็นสปอยเลอร์เนี่ยเป็นสปอยเลอร์ที่เป็นแยกเป็นซีกซ้ายซีกขวานะครับแล้วก็ตรงกลางโบไว้แบบนี้นะตรงนี้เหมือนเดิม และแน่นอนครับใบปัดหลังก็ยังไม่ได้ให้มานะฮะแสดงว่า ลูกค้าไม่ได้บ่นใช่ไหมลูกค้าตัวจริงไม่ได้บ่นใช่ไหมว่าต้องใช้ใบปัดหลังอ่ะ อันนี้ก็ลองมาแชร์ไอเดียกันดูนะครับส่วนตัวผมก็อยากให้มีแต่ถ้าเกิดลูกค้าที่ซื้อไปจริงๆแล้วเขารู้สึกไม่ need ก็อันนี้ก็คงว่าเขาไม่ได้นะ นี่คือ รูปโฉมภายนอกนะครับนี่ จากภายนอกแล้วเดี๋ยวไปพูดเรื่องทางเทคนิคกันบ้างนะครับนี่ เปิดฝากระโปรงหน้าดูซะหน่อยเปิดให้ดูเพราะว่าจะได้ทราบว่าข้างหน้านี้ไม่มีฟรังนะครับผม ที่เราจะเห็นเนี่ยก็จะมีชุดอินเวอร์เตอร์มอเตอร์นะครับแล้วก็มีแบต 12 โวลต์ลูกเล็กอยู่ตรงนี้นะฮะ เรื่องของขุมพลังนั้นนะครับอย่างที่บอกไปก็คือมี 2 สเปคนะที่จะมาขายไทยสำหรับเวอร์ชัน Minor Change นี้ รุ่นขับเคลื่อนล้อหน้าเนี่ยก็จะใช้มอเตอร์เดี่ยววางด้านหน้านะครับ224 แรงม้า ส่วนรุ่น All Wheel Drive ก็คือรุ่นขับ 4 อย่างคันที่โชว์อยู่เนี่ยก็จะมีมอเตอร์หน้าและหลังโดยทั้งมอเตอร์หน้าและหลังเมื่อเทียบกับรุ่นโฉมปี 2022 นะครับเปลี่ยนใหม่หมด จากเดิมพละกำลังรวมเขาจะอยู่ที่ 218 แรงม้านะตอนนี้ ตัวขับ 4 เนี่ยอัปเกรดอัพพลังเป็น 343 แรงม้าแล้วนะครับผมส่วนแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ของเวอร์ชัน2025 เนี่ยจะเป็นแบตเตอรี่ที่ผลิตโดย Panasonic นะครับความจุจากเดิม 71.4 กิโลวัตต์ hour นะครับก็จะเปลี่ยนเป็น 73.1 กิโลวัตต์ hour เพิ่มขึ้นต้อยนึงนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทาง Toyota เขาก็มีการปรับจูนเรื่องของแบตเตอรี่ใหม่เพราะว่า กระแสบ่นของลูกค้าที่ซื้อรถรุ่นเดิมไปก็คือเห็นบอกว่า rate DC ชาร์จได้ 150 กิโลวัตต์นะแต่ว่าพอไปใช้จริงๆปุ๊บมัน 150 กิโลวัตต์แค่ 50% แรกพอหลังจากนั้นปุ๊บพอแบตมันร้อนปุ๊บ มันถอยกรูดเลยมันชาร์จไม่เร็วอย่างที่เขาบอกว่า 10% ไป 80% ภายในครึ่งชั่วโมงพอมาชาร์จจริงในไทยไม่ได้ตัวเลขตามนั้นไม่ได้ไวแบบนั้นนะครับทาง Toyota เขาก็เลยต้องปรับปรุงใหม่นะโดยเพิ่มระบบระบายความร้อนเป็น circuit แยก แล้วก็ใช้ระบบหล่อเย็นกับระบบปรับอากาศนี่แหละในการช่วยระบายความร้อนแบตเตอรี่ทั้งตอนวิ่งตอนซัดแล้วก็ตอนชาร์จ โดยในตอนชาร์จนะครับถึงแม้ว่า rate สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 150 กิโลวัตต์เท่าเดิมนะแต่ว่าการชาร์จเนี่ยมันจะประจุได้เร็วขึ้นเพราะว่าแทนที่จะจาก 50% แล้วมัน drop speed การชาร์จลงเนี่ยมันจะสามารถยื้อไอ้ speed สูงสุดเนี่ยไว้ได้นานขึ้นแต่อย่างไรก็ตามถ้าเอาตามตัวเลขเคลมของ Toyota นะครับชาร์จจาก 10 ไป 80% เนี่ยก็ใช้เวลาเร็วขึ้นแค่ 2 นาที จาก 30 เป็น 28 นาที แต่ว่าก็ต้องเข้าใจไว้นะว่าไอ้ของเดิมมันเนี่ยที่บอกว่า 30 นาทีนั้นทำไม่ได้จริงๆ ตามที่เคลม ของใหม่หวังว่าจะทำได้นะ แล้วก็ AC ชาร์จครับ จากของเดิมนั้น AC จะชาร์จได้ 11 กิโลวัตต์ ตอนนี้อัปเกรดเป็น 22 กิโลวัตต์แล้วครับ ก็สะดวกขึ้นนะครับสำหรับคนที่สามารถหาไฟ 3 เฟสมาชาร์จได้นะ รวมถึงคนที่ ไปชาร์จตามต่างจังหวัดอาจจะแบบอุ้ย DC ชาร์จ มีรถจอดชาร์จเต็มหมดแล้ว หัว AC ว่างอยู่ ถ้าเป็น AC 22 กิโลวัตต์ก็ทิ่มชาร์จได้นะ อย่างน้อยชาร์จสักชั่วโมงหนึ่งก็ไปได้ประมาณ100กว่าโลแล้วนะครับสำหรับเรื่องพิสัยทำการนะครับ ถ้าเอาตามมาตรฐาน NEDC เนี่ยตัวขับหน้าเขาเคลมไว้ที่ 600 กิโลเมตร ตัวขับ 4 เคลมไว้ที่ 570 กิโลเมตร แต่ทาง Toyota Motor ประเทศไทยเนี่ยเขาส่งทีมพวกนักทดสอบชาวไทยนี่แหละ ไปลองวิ่งในประเทศไทยดูแล้ว แล้วก็ลองวิ่งไปตามถนนจริงๆนะครับ ตามสภาพการจริง ก็พบว่ามันไปได้ 448 กิโลเมตรนะ ตามการใช้งานจริงเปิดแอร์ตามปกติแบบวิ่งอากาศร้อนๆแบบในไทยนะครับ ก็ถือว่าไม่เลวนะสำหรับรถแบตเตอรี่ 73.1 กิโลวัตต์ hour นะครับ และนอกจากการปรับปรุงเรื่องแบตเตอรี่การชาร์จไฟนะครับ ในโฉม Minor Change เนี่ยยังมีการปรับปรุงทางเทคนิคเพิ่มอีกหลายด้านเลย อย่างแรกเลยช่วงล่างก็เปลี่ยนนะครับ ปีกนกล่างนะ part คนละเบอร์กับโฉมปี 2022 แล้วโช้คกับสปริง ก็ไม่เหมือนเดิม คือทาง Toyota แจ้งว่าเขามีการปรับปรุงช่วงล่างหลังเนี่ยครับให้มีความนุ่มนวลมากขึ้นนะดีดเด้งน้อยลง ซึ่งรุ่นเดิมผมเคยขับนะ ก็ไม่ได้ว่าเด้งอะไรนะ ก็ขับออกจะหนึบดีด้วยซ้ำนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับยังมีการปรับเพิ่มเรื่องของการเก็บเสียงนะเขามีการเพิ่มวัสดุซับเสียงตามซุ้มล้อนะครับ เพิ่มโฟมในห้องโดยสารบริเวณใต้ท้องรถนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกระจกบานหน้านะฮะ บานประตูหน้าเนี่ยเปลี่ยนไปใช้เป็นกระจก acoustic glass แทนนะครับ ทั้งหมดนี้ก็อาจจะเป็น complain ว่า รุ่นเดิมเนี่ยคนอาจจะบอกว่าการเก็บเสียงยังไม่ดีเท่าที่ควร Toyota ก็เลยพยายามปรับให้มันดีขึ้นนะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยทาง Toyota ก็มีการปรับปรุงโครงสร้างของตัวรถให้แข็งแกร่งขึ้นเช่นกัน โดยเฉพาะโครงสร้างตามเสาทั้ง 4 มุมนะครับ ถามว่าทำไมต้องปรับคำตอบมาจากตรงนี้ครับ นี่ครับ หลังคา panoramic ที่เป็น panoramic จริง ๆ คือในรุ่น 2022 นะฮะเป็นหลังคา panoramic ก็จริง แต่ว่ามันจะมีคานพาดผ่านตรงกลาง เหมือน Toyota Yaris Cross นะครับ ตอนนี้เนี่ยโฉม 2025 เป็นหลังคาแบบ เป็นแผ่นกระจกยาวตลอดและไม่มีคานมาบดบังสายตา แต่พอเอาคานออกเนี่ยความแข็งแกร่งของตัวถังมันก็จะลดลงถ้าเราไม่ทำอะไรเลย เพราะฉะนั้น ทาง Toyota เนี่ยก็ต้องไปเพิ่มความแข็งแกร่งของโครงสร้างทรงกล่องบริเวณเสานะครับ เสาหน้าเสากลางเสาหลังเพื่อต้านทานการบิด ของตัวถังเนี่ยให้มันชดเชยกันกับการที่ได้หลังคาแบบโปร่งๆแบบนี้นะครับผม มาดูภายในกันบ้างนะครับ จุดแรกที่ผมจะเช็คก่อนเลยนะครับ <laughs> ว่าในราคานี้นะล้าน 5XX กับล้าน 6XX เขาแก้จุดอ่อนที่ผมเคยติไว้ในโมเดลที่แล้วหรือเปล่า อย่างแรกเลยครับ เบาะนั่ง นี่เบาะฝั่งคนนั่งนะ จากเดิมเป็นระบบโยโช system ก็คือต้องใช้แรงเลื่อนเอา ตอนนี้เป็นไฟฟ้าละอ่ะไฟฟ้าเราปรับได้กี่ทิศอ่ะฝั่งคนนั่งเนี่ยลองดูดิไอ้เลื่อนน่ะได้อยู่แล้ว แต่ว่าปรับขึ้นลงได้ไหม ปรับช่วงน่องได้อ่ะยกเฉพาะช่วงน่องได้ ยกทั้งตัวได้ โอเค แต่ฝั่งนี้ไม่มี memory อ่ะไม่เป็นไร ถุงลมนิรภัยก็มีเพิ่มให้นะครับ จากเดิมเขามี 7 ใบ ถามว่าใบที่ 7 คืออะไร ใบที่ 7 ก็คือระหว่างคนนั่งตอนหน้านะตรงกลาง และใบที่ 8 ที่เพิ่มมาสำหรับโฉม 2025 เนี่ยก็คือหัวเข่าคนขับครับผม แล้วนอกจากนี้สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือ Ambient Light ปรับได้ 64 สีนะครับ จะอยู่ตามแผงคอนโซล แล้วก็อยู่ใน มือจับเปิดประตูตรงนี้นะครับ ซึ่งไฟ Ambient Light เนี่ยก็จะทำงานร่วมกับระบบ Safe Exit Warning นะฮะ เวลาที่ เราเปิดประตูรถ แล้วมันมีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งมาอย่างเงี้ยรถมันก็จะเตือนตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดจากของเดิมไม่มี Ambient Light มันจะเตือนเป็นเสียง อันเนี้ยมันจะใช้แสงสีแดงตรงนี้ในการเตือนด้วยนะครับ วัสดุต่างๆนะครับ โดยเฉพาะตรงแผงประตูเนี่ยก็มีการปรับให้ดูนุ่มขึ้นนะ นุ่มเนียนดูพรีเมียมขึ้น แต่ว่าพอเป็นสีดำปุ๊บเราเลยอาจจะไม่ค่อยเห็นความหรูของมันเท่าไหร่นะฮะ มันดูแบบ ดูดำๆดูทะมึนทะมึน คือถ้าถามรสนิยมส่วนตัวผมคงไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ มันดูมืดเกินไป ดูโทนเดียวเกินไป มีที่ไว้ขวดน้ำนะครับ ค่อนข้างสูงทีเดียวละนะครับ2จุดตรงนี้นะฮะ แล้วเป็นแบบตั้งด้วยไม่ใช่แบบเอียง เพราะฉะนั้นไว้แก้วแบบมีฝาปิดก็พอได้อยู่นะฮะ ส่วนเบาะฝั่งคนขับอันนี้เลื่อนได้เหมือนกันนะครับ ยก เฉพาะช่วงน่องได้ แล้วก็ยกทั้งตัวได้ ที่สำคัญก็คือมีปรับดันหลังมาให้นะครับ ปรับถุงสวิตช์ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาจากฝั่งคนนั่งนะฮะแผงประตูด้านข้างนะครับ กระจกไฟฟ้าเป็นแบบออโต้ นะ One Touch Auto 4 บาน แล้วก็มีแผงสำหรับ memory เบาะมาให้ 2 ตำแหน่งตรงนี้นะครับ มาดูภายในนะครับ จุดที่เปลี่ยนแปลงชัดเจนที่สุดก็คือแผงแดชบอร์ดทั้งหมดนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนใหม่หมดเลย ผมจำได้ว่าของเดิมเนี่ยมันจะเป็นแผงยาวตรงนี้นะ แล้วก็ run ขึ้นไปถึงจอ ตอนนี้เปลี่ยนใหม่ละ แผงฝั่งซ้ายตรงที่มันเคยเป็นผ้านะ ตรงนี้เปลี่ยนหายไปตอนนี้ กลายเป็นพลาสติก แต่ก็เป็นพลาสติกที่ผิวนอกนุ่มนะ ดูเกรดดีไม่ดูกองแกงนะครับ เนี่ยแดชบอร์ดมันดูแบบมันดูแปลกๆขึ้นอ่ะจากของเดิมมันจะ มีความเป็นผ้าเข้าไปแซมแซมแซมตรงนี้ ตรงนี้หายไป พวงมาลัยปรับขนาดเล็กลงกว่าเดิมโอ้ตอนนี้ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเนี้ย เท่าพวงซิ่งเลยนะ ไฟเลี้ยวนะครับ ยังอยู่ด้านซ้ายอยู่นะ ไม่ได้ย้ายมาด้านขวานะ แล้วก็มี paddle shift ครับ ซึ่ง paddle shift เนี่ยเอาไว้สำหรับปรับระบบ regenerative นะครับ ปรับแรงหน่วงของระบบไฟฟ้า ป้อนไฟคืนกลับแบตนั่นเองนะครับผม Adaptive Cruise Control มีนะครับ ระบบ Lane Tracing นะ เอารถไว้อยู่กลางเลนก็มี บนพวงมาลัยเนี่ยฟังหน้าตาของฟังก์ชันเนี่ยจะดูคล้ายๆเดิมนะฮะ สิ่งที่เปลี่ยนไปอีกจุดก็คือจอกลาง ซึ่งจอกลางของเดิมเนี่ยจะมีขนาด 12.3 นิ้ว ตอนนี้ ปรับเป็นขนาด 14 นิ้วแล้วนะครับ แล้วก็มีการปรับให้ควบคุมได้ง่ายขึ้น เพราะว่าลูกค้าตัวจริงของเขาเนี่ยบ่นว่า เฮ้ย วิธีการปรับ volume ทำไมต้องทำเป็นปุ่มแป๊ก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 วะ ไม่ทำเป็น knob แบบลูกบิดหมุนง่ายๆ ก็เลยมีลูกบิดนี้มาครับ อันนี้แฟนรถจีนน่าจะงงแหละ เพราะว่าแฟนๆรถจีนอาจจะบอกว่า เฮ้ย มันต้องดู simplify มันต้องดูเรียบๆ มีแต่จออะไรแบบนั้น ปรากฏว่าลูกค้าตัวจริงที่ซื้อ bZ4X เนี่ย สิ่งที่เขาบ่นคือ knob อยู่ไหน ลูกบิดอยู่ไหน เอากลับคืนมาให้หน่อยนะ ก็มีคืนมาให้แล้ว แล้วก็ รวมถึงนี่ ลูกบิดแอร์ดู ปรับปุ๊บ แบบนี้เป็นเครื่องปรับอากาศแยกโซนนะครับ ก็ เป็นอะไรที่แตกต่างจากรถจีนไปเลยนะ รถจีนจะพยายามมีปุ่มให้น้อย แล้วก็เน้นจอให้โต แล้วก็ภายในให้เรียบ ภายในของ bZ4X เนี่ยจะออกมาแนว บางคนอาจจะบอกว่าโบราณ แต่ถ้าเป็นสายที่ชอบขับรถ หรือเป็นคนที่บ้ารถสันดาปมาก่อนนะแล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าโดยที่ไม่ชอบภายในประเภทแบบ ราบเรียนเตียนโล่งแล้วมีแต่จอนะครับ ก็น่าจะชอบภายในของ bZ4X แบบนี้ Wireless Charge เพิ่มมาให้นะ จากเดิมมีอันเดียวตอนนี้มี 2 อันแล้ว แล้วก็ Wireless Charge เพิ่มกำลังจาก 10 เป็น 15 วัตต์นะครับ ลักษณะคันเกียร์อ่ะเหมือนจะเปลี่ยนใหม่ แต่ว่าวิธีการใช้งานยังเหมือนเดิมก็คือถ้าจะเข้าเกียร์ D เนี่ยต้องกดลงแล้วก็หมุนขวา เข้าเกียร์ถอยหลังก็กดลงแล้วหมุนซ้าย ตำแหน่งเกียร์ P อยู่เหมือนเดิมนะครับ สวิตช์ปรับ X Mode Eco Mode ต่างๆ รวมถึงสวิตช์กล้องตรงนี้เหมือนเดิมนะฮะ X Mode ก็คือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ซึ่งทาง Subaru เนี่ยจะเป็นคนพัฒนาให้ ระบบขับ 4 X Mode ของเขาเนี่ยก็จะมีระบบ Snow Dirt กับ Deep Snow Mud นะครับ มีให้ใช้อีก 2 โหมด โหมดสปอร์ตยังไม่มีเหมือนเดิมนะฮะ ตรงนี้เนี่ยแล้วก็ตรงนี้นี่มีระบบช่วยจอดให้นะครับผมไหนเวลาน้อยเนี่ยมองกล้องหน่อยสิ กล้องเป็นไงบ้างอ่ะพอกดปุ๊บ เราก็จะเห็นไก่กระทะ เหมือนเดิมนะวนให้ดูแบบนี้เหมือนเดิมเลย แบบนี้ถ้าเกิดสมมติอ่ะเข้าเกียร์ถอยหลังล่ะ จะดูกล้องหน่อย แบบนี้ เปลี่ยนมุมได้ไหม นี่นะครับกล้อง โอ้ความชัดของกล้องอันนี้ถือว่าใช้ได้เลยแหละ เอ้ยถ้าเกิดสมมุติว่ารถในสายการผลิตปกติของ Toyota มาใช้แบบนี้บ้างนะ เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีใช้ได้ กล้องชัดผิดวิสัย Toyota เลยนะ แล้วก็แผงหน้าปัดด้านบนนะครับจริงๆมันจะเป็นจอขนาด7นิ้วซึ่งของเดิมเนี่ยมันจะมีครีบมาบังด้านซ้ายและขวา ตอนนี้เขาจะตั้งเป็นจอเดี่ยวๆนะครับผม เนี่ยแต่ว่าการโชว์ข้อมูลนะครับเท่าที่ดูคร่าวๆเนี่ย น่าจะเหมือนเดิมนะอาจจะเปลี่ยน interface นิดหน่อยนี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ที่ปัดน้ำฝนออโต้มีให้นะครับผมแล้วก็คันนี้เนี่ยตัวขับ 4 จะเป็นเครื่องเสียง JBL 9 ลำโพงนะครับถ้าเป็นขับหน้าจะเป็นเครื่องเสียงธรรมดา 6 ลำโพงครับผม ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับสำหรับภายในผมว่า สไตล์เนี่ยไม่น่าจะถูกใจแฟนรถจีนกับแฟนเทสลาแน่นอนอยู่แล้วสไตล์ภายในเหมือนกับเอาใจคนที่เคยปกติเคยใช้ Toyota หรือ Subaru ที่เป็นรถสปอร์ตหรือรถสันดาปอะแล้วอยากจะมีรถ EV บ้างนะเพราะฉะนั้นการควบคุมสวิตช์ต่างๆเนี่ยมันจะยังมีปุ่มให้กดได้ใช้งานได้ไวค่อนข้างเยอะแต่ก็แลกมากับดีไซน์ซึ่ง มันอาจจะไม่ได้พรีเมียมหรือ simple อะไรขนาดนั้นบางคนอาจจะยังไม่ชอบแต่สำหรับผมผมว่าในแง่ของการใช้งานเนี่ยแบบนี้คือโอเคแล้วผมชอบนะครับแบบนี้ ครับและนี่ก็คือความเปลี่ยนแปลงเบื้องต้นกับ Toyota bZ4X นะครับรถไฟฟ้า EV 100% รุ่นเดียวอย่างเป็นทางการของ Toyota ประเทศไทยตอนนี้นะครับราคา รุ่นเริ่มต้นขับหน้า 1,500,000 XXXX รุ่นท็อป 1,600,000 XXXX เปิดจองสิทธิ์ตอนนี้ครับผม 2,000 สิทธิ์แรกคนที่จองสิทธิ์ 2,000 สิทธิ์แรกนั้นจะได้ส่วนลด 20,000 บาทจากราคาทางการที่ประกาศนะ แล้วก็ได้ลุ้นเรื่องของดอกเบี้ยผ่อน 0.99% ด้วยนะครับถ้าอยากจองก็ลองดูในเว็บไซต์ Toyota ได้ลองจองดูกันได้นะครับก็ต้องมาลองลุ้นผลงานกันครับว่าเป็นอย่างไรต้องบอกตามตรงว่าถ้าคุณเอาเรื่องของราคากับประสิทธิภาพเป็นตัวตั้งแค่2อย่างเนี่ยเทียบกับรถจีนนะอันเนี้ยดูเหมือนจะแพ้เพราะว่ารถจีนใหญ่กว่าออปชั่นเยอะกว่าระบบไฟ bZ4X ยังเป็นไฟ 400 โวลต์ส่วนรถจีนราคานี้ได้ 800 โวลต์กันแล้วถ้าเทียบเรื่องอุปกรณ์กับเรื่องขนาดตัวกับราคาเป็นหลักอะยังไงก็แพ้รถจีน เพราะฉะนั้นต้องมาดูว่าตอนนี้ bZ4X จะมีอะไรมามัดใจลูกค้าถ้าเขาแข่งใน2เรื่องนั้นไม่ได้อาจจะเป็นเรื่องของการขับขี่เรื่องช่วงล่างซึ่งอันนี้เราต้องลองอีกทีว่าเป็นอย่างไรถ้ามีโอกาสนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการขายการสนับสนุนการขายระยะยาวสำหรับลูกค้าเพื่อความสบายใจในการใช้แบบนี้เพราะว่าไม่ว่าขายมากหรือน้อยโตโยต้าเขามีนโยบายอยู่แล้วว่าเขา support อะไรหลังรถเลิกจำหน่าย ต่ำสุดคือ15 ปีนะแต่ใครจะซื้อ bZ4X แล้วใช้ยาวขนาดนั้นอันนี้ก็ไม่แน่ใจ ก็ลองดูกันก่อนโดยส่วนตัวผมมองว่าตอนนี้ bZ4X นั้นถึงแม้ราคาจะไม่ใช่จุดเด่นของเขาเมื่อเทียบคู่แข่งจากจีนแต่ว่าถ้าเทียบกับตัวก่อนนะครับช่วงปี 2022 ตอนนี้สิ่งที่ได้กับราคาเนี่ยโตโยต้าเนี่ยเฉือนกำไรตัวเองไปเยอะแล้วนะครับบางคนที่ไม่ใช่แฟนโตโยต้าก็จะบอกว่ายังไงก็กักยังไงก็แพงแต่ว่าเชื่อเหอะ ลองคำนวณดูนะโตโยต้าเนี่ย พยายามเอากำไรน้อยลงแล้วกับรถรุ่นนี้จริงๆและพยายามจะให้มากขึ้นจริงๆก็เหลืออยู่แค่ว่า จะได้ยอดตามเป้าไหม เพราะ Toyota ตั้งเป้าไว้ว่าภายใน 1 ปีที่จะขาย bZ4X นั้น เขาต้องการสร้างยอด 6,000 คัน ก็คือเดือนละ 500 คัน ซึ่งผมมองว่า ไม่น่าได้ แต่ใครจะไปรู้ครับ อาจจะมีปาฏิหาริย์ก็ได้นะ ก็ลองดูกันแล้วกันนะครับ วันนี้ผม Pan Paitoonpong ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ